วิสิทธิ์ พิทยาภรณ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายวิสิทธิ์ พิทยาภรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตเลือกตั้งที่สิบสาม พรรคภูมิใจไทย ท่านประธานครับผมได้รับหนังสือร้องเรียนจาก นางกาญจนา นันทภูลพิพัฒน์ นายกเทศบาลตำบล หนองกราด เกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องในเขตเทศบาลหนองกาด เกี่ยวกับน้ำประปา ของการ ประปาภูมิภาค สาขา อำเภอบำเหน็จนรงค์ เนื่องจากว่า แหล่งผลิตน้ำประปาจากเทศบาล หนองกาดไปยังโรงสูบนั้น มีระยะทางห่างกันถึงยี่สิบกิโลเมตร ทำให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลหนองกาด ขาดแคลนน้ำประปา โดยเฉพาะฤดูหน้าแล้ง ท่านประธานครับ ทางการประปาภูมิภาค ได้ลงมาสำรวจพื้นที่ เห็นมีแนวทางตรงกันว่าจะต้อง ขยาย สร้างโรงสูบ เพื่อสร้างแรงดันในเขตเทศบาล ที่ที่สาธารณะหนองบางตา ซึ่งเป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ประชาชนใช้ร่วมกัน ต่อมาทางเทศบาล ได้ ลงมติ ประชาคมนะครับเห็นชอบให้ใช้ที่สาธารณะดังกล่าวก่อสร้างสถานีสูบน้ำ ผลิตน้ำ เพื่อเพิ่มแรงดัน ต่อมาสภาเทศบาลตำบลหนองกาดก็ได้มีมติเห็นชอบ เรื่องดังกล่าว ต่อมาทางอำเภอด่านทดได้มีหนังสือถึงผู้ว่าการจังหวัดนครราชสีมา ให้ดำเนินการเพื่อขอใช้และเพิกถอนที่สาธารณะดังกล่าว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่อยมา จนขณะนี้นะครับเป็นเวลาประมาณเกือบแปดปีแล้ว ไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ดำเนินการผลักดันโครงการดังกล่าวนี้ เพื่อให้พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองกาดได้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอครับ ขอบคุณครับ
ครับ นางสาวยาน